สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม echocalypse กันอีกแล้วครับผมก่อนในคลิปนี้มีตัวละครใหม่มาอีกแล้ว ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นมี skill ที่น่าสนใจหลาย skill มากๆเลยนะครับผมเท่าที่ผมอ่านมาแล้วผมรู้สึกแบบ อืมน่าสนใจนะครับผมนั่นคือแคโรไลน์นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างเรามาอ่านกันดีกว่านะครับผมกับแคโรไลน์เนาะ skill แรกนะครับผมแคโรไลน์เนี่ยจะสุ่มโจมตีศัตรูสามตัวนะครับผมทำ damage กายภาพ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ ให้ buff วงแหวนแห่งไฟกับเพื่อนฝ่ายตนหนึ่งชิ้นต่อเนื่องสองรอบนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า ทิ้ง buff วงแหวนแห่งไฟไว้บนสนามอ๋อไว้บนสนามเหรอก็คือทุกคนในสนามของเราได้รับ buff วงแหวนแห่งไฟต่อเนื่องสองรอบนะครับผมซึ่ง buff วงแหวนแห่งไฟเนี่ยมันบอกว่าก่อนการเคลื่อนไหวเนี่ยจะเลิกเลิกเอฟเฟกต์ควบคุมตัวเองหนึ่งอย่างก็คือ debuff ไง ถ้าสมมติเพื่อนเราเคลื่อนที่นะครับผมจะยกเลิก debuff หนึ่งอย่างทันทีตัวล้างสถานะหมู่ทั้งสนาม Holy shit โคตรดีดีไปปะเนี่ยบางที และการโจมตีของเพื่อนคนนั้นนะครับผมจะเพิ่ม damage จริง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากจะลบ debuff แล้วยังจะเพิ่ม damage จริง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ What the hell ของผลรวมต้านทานของเกราะแคโรไลน์ก็คือถ้าสมมติต้านทานของเกราะแคโรไลน์เยอะยิ่งยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ย damage จริงตรงที่มัน buff ขึ้นมานะครับผมมันจะแรงโคตรๆเลยเนาะ แล้วก็จะมีวงแหวนสูงสุดซ้อนทับสูงสุดได้ถึงสี่ชั้นนะครับผมก็คือต่อเนื่องแปดรอบแบบโอ้โหเฮ้ย skill แรกแม่งพาว present มากทั้งล้าง debuff เพิ่ม damage จริงโอ้โห นี่นี่แค่ skill แรกนะเว้ยไม่ใช่ ulti นะเว้ยท่านผู้ชมคือแบบ my god โคตรดีอ่ะอันนี้ดีไปปะเนี่ยบางทีทำไมคุณเธอมันดีอย่างนี้นะครับผม skill ที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวละครของอ่าแคโรไลน์เนี่ยจะออกคำสั่งสุ่มฝ่ายศัตรูสามตัวทำ damage กายภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะทำให้ร่างดัดแปลงฝ่ายตนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดสามคนเนี่ยได้รับกรงเล็บคีเมล่าต่อเนื่องสองรอบนะครับผมก็ นอกจากจะเปิด field แล้ว ulti ยังจะ buff เพื่อนอีกซึ่ง buff คีเมล่านี่ทำอะไรได้เรามาอ่านกันดีกว่านะครับผม กรงเล็บคีเมล่าเนี่ยหลังโจมตีแบบ active ก็คือเพื่อนเราไปโจมตีเขานะครับผมหากเปอร์เซ็นต์เลือดของเป้าหมายไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือ ตอนที่ทำการโจมตีแบบไม่โดนไม่เอฟเฟกต์เลือดไม่ไม่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือถ้าสมมติเพื่อนคนนั้นเนี่ยไม่โดนสถานะอย่างไฟเผาเลือดไหลแบบพอจะไปโจมตีเขาปุ๊บแล้วเลือดเราลดเนี่ยคืออันนี้จะไม่นับไม่ก็โดนสะท้อน damage มาถ้าโจมตีปุ๊บโดนสะท้อน damage มาเอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับผม ก็จะทำ damage ดั้งเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายหนึ่งครั้งนะครับและ damage ดังกล่าวจะมองข้ามเอฟเฟกต์โล่นะครับผมถ้าสมมติเลือดอยู่เท่าเดิมแบบไม่มีอะไรเกิดไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะเพิ่ม damage ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจริงปะใช่ไหม ความเสียหายดั้งเดิมความเสียหายดั้งเดิมนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือความเสียหายอะไรนะครับผมแต่ก็มันก็จะเพิ่ม damage ไปนั่นแหละนะครับแล้วก็เกราะคิเมล่านะครับผมเมื่อได้รับโจมตีแบบ active จะยกเลิกสถานะด้านลบที่สามารถยกเลิกได้ของตนเองหนึ่งอย่างนะครับผม นอกจากจะมี buff field buff field ในสนามแล้วที่สามารถลบเอฟเฟกต์ด้านลบได้ buff กรงเล็บคิเมล่าก็สามารถลบเอฟเฟกต์ได้อีกต่างหากที่แบบแม่งเป็น debuff อะโอ้โห เฮ้ยดีไปอันนี้มึงมีลบเอฟเฟกต์สองอย่างนะสอง skill นี้มันสามารถลบเอฟเฟกต์ debuff ได้สองอย่างนะโคตรดีไปปะ แล้วก็จะสะท้อน damage จริงให้ให้กับผู้โจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของผลรวมต้านทานของเกราะแคโรไลน์ถ้าสมมุติเขามาตีเราเราจะสูญเสียเกราะคิเมล่าเป็นหนึ่งชั้นนะครับผมแต่จะทำการสะท้อน damage ไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะแค่กูอยู่นิ่งๆและโดนโจมตีมาศัตรูแม่งโดนสะท้อน damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ what what นี่นี่อะไรเนี่ยนี่กูอ่านอะไรอยู่ทำไมเอฟเฟกต์มันโกงจังวะคือผมก็นั่งอ่านแล้วแบบเอ้ยจริงเหรอ น่ามันเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก skill แรกมันเปิด field ล้าง debuff เพิ่ม damage ได้ skill สอง เพิ่ม damage เปิดเกราะอีกโอ้โห oh my god so good so good skill สามนะครับผม นี่ มันจะบอกว่าแคโรไลน์จะไม่จะกันตายได้ถ้าสมมติมันแคโรไลน์ตายจะคือจะคือแบบเรียกว่าไงดี ประมาณว่าจะรอดชีวิตเว้ยคือแบบให้พี่เหลือหนึ่งอ่ะคือกูไม่ตายเว้ยกูยืนต่อได้โอ้ my god โคตรเชี่ยมึงมีกันตายด้วยอ่ะตัวนี้มันมีกันตายอ่ะคือกูไม่เข้าใจอ่ะแบบ นี่นี่ตัวละครตัวนี้มันมันเอฟเฟกต์มันเยอะไปเปล่าวะ แม่งโคตรดีเลยแล้วมันจะบอกว่าเมื่อเลือดต่ำกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะปล่อยสัญชาตญาณสัตว์หนึ่งอย่างนะครับผมซึ่งแต่ละชนิดจะต่างกันออกไปเนาะ ซึ่งมันจะบอกว่าหัวใจสิงโตเนี่ยที่จะเป็น buff แรกปล่อยจะปล่อยออกมาหลังจากเลือดเหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะบอกว่า จะเพิ่มพลังโจมตีเพื่อนทุกคนในทีม สิบเปอร์เซ็นต์ มึง buff damage buff damage ให้เพื่อนทุกคน สิบเปอร์กูถามจริงมึง buff damage สิบเปอร์เซ็นต์ แบบ buff buff เลยเหรออยู่ๆแบบมึงเลือดลดปุ๊บกู buff เลย ฮะ shit โคตรดี และสิ่งนี้จะดำเนินต่อไปจนกว่าคุณจะถอนตัวออกจากการต่อสู้หรือปลดปล่อยคือแบบจนกว่าแคโรไลน์จะตาย buff นี้จะคงอยู่ต่อตลอดเวลาอยู่ในสนามตลอดเวลาไม่หายไปเลย อะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้โห แล้วก็ต้านทานเกราะของหมู่ทั้งหมดฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้านทานเกราะจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย จนกระทั่งจะถอน การถอนตัวของตัวเราเองจะเปิดใช้งานจะเปิดใจงูเรียกคืนให้ปีสูงสุดและค่าโล่เท่ากับหมู่โดย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดว่าใจงูใจงูคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะเปิดมันจะเรียกคืน เอช พี สูงสุด ก็คือจะเรียกคืน เอช พี สูงสุดจากเพื่อนร่วมคนในทีมนี่แหละ เอามาฮิวให้แคโรไลน์คืนโดยสูงสุดก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อตัว ก็คือจากแคโรไลน์เลือดเหลือหนึ่งโดนกันตายปุ๊บ เด้งเลือดมาเต็ม นั่นแหละ นั่นแหละเว้ย จากเลือดเหลือหนึ่งเด้งเลือดมาเต็มโดยการดูดเลือดจากทีมของเราทั้งทีมไปให้แคโรไลน์นะครับผม ถ้าผมอ่านไม่ผิด เก่งไปป่าวะ อันนี้ อันนี้เก่งไปป่าวะ ไม่รู้ แต่มันโกงมาก มันโกงเกิน แล้วผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะว่าแคโรไลน์อยู่ อยู่ อยู่ทีมไหน ขอเช็คแป๊บหนึ่ง เอาชัวร์เลย กูจะได้แบบจัดทีมถูก ไม่แน่ใจเลยว่าอยู่ไหนเนี่ย โอ้จักรพรรดิ โอ้ my god จักรพรรดิ โอ้ โอ้จักรวรรดิเอาจริงมันนี่ ทีมนี้อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้ my god ทำไมครับ ทำไมจักรวรรดิมัน มัน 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 so good มัน มัน โอ้โห เฮ้ย ทีมทีมนี้จะมีตัวละคร tier S กี่ตัวเนี่ย กูถามจริงนะ โมเดสตัวทีมตัวก่อนก็ไม่โกงอยู่แล้วนะโมเดสอะจริง โมเดสเปิดมาผมก็ยังใช้อยู่นะในทีมจักรวรรดิแม่งมีตัวนี้มาอีก โอ้โหกูเหลือเชื่อแม่งเงยจักรวรรดิแม่งเก่งเกินตอนนี้นะครับผม อ่ามา งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เปิดเลยดีกว่านะครับผม ผมมีตั๋วกาชาอยู่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เพชรอีก เก้าพัน อืม เปิดได้การันตีเดียวเองอะก็ลุ้นละกันนะครับ เพราะว่าการันตีแรกได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมก็ไปเติมเพิ่มละกันเนาะ เอาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม โอเค งั้น multi แรกเนาะ ไป มา แคโรไลน์จบ ใช่ไหม รู้สึกเหมือนจะใช่มาก อืม อ่า มัน มันใช่แหละ เมื่อกี้ background มันถูกแล้วไง มันถูกแล้วแต่กูหลุด rate คาเมเลียมาทำไมเนี่ย โอ้โห sad เลย อ่า งานนี้กูเศร้าเลยเนี่ย อะไรวะ ไปกันต่อที่ multi ที่สองนะครับผม อยาก อันนี้คือต้องมี ยังไงก็ต้องมีนะครับผม แคโรไลน์ แม่งของดีอ่ะ ดีเกินอ่ะ แค่ skill ไม่กี่อย่างของเธอแม่งก็ดีแล้วอ่ะ ดีไปอ่ะ ดีเกินไปอ่ะ แม่ง บางทีเกมมันก็ทำสรรหาทำตัวละครที่โคตรโกงออกมาใช้งานเนาะ multi ที่สามนะครับผม ทองออกเลยไหม อ๋อ ยัง เมื่อกี้ถ้าใช่คือจบแล้วนะ โอ้โถ เสียดีไปกันนะ multi ที่สี่นะครับผม กูเข้าเนื้ออีกแล้ว โอ้ย โดนเจ็บ อืมเอาเข้าไปนะครับเอาเข้าไป multi ที่ห้าเนอะ โอ้ย กูเสียเป็นหมื่นอีกแล้วแหละค่าไม่คาดทำไมเดี๋ยวนี้ echocalypse มันไม่ไม่อ่อนโยนกับผมเลยอะให้ผมเข้าลึกตลอดแล้วมันหลุด rate ไงและใครเนี่ย สตาร่าอ่า shit กูอาร์คเรียวฟอร์มเรียวปะนี่ โอ้โห ไปกันต่อแล้วกันนะครับผม โอ้ย อะไรวะ หกแล้วปะเนี่ย หลุด rate สองทีอะนะ โอ้โห มึงไม่ให้มึงไม่คิดจะให้กูหน่อยเหรอกูคงต้องเติมจริงๆแล้วใช่ไหมอ่ะต่อไปนะครับผม โอเคงั้นผมขอตัวสักครู่หนึ่งไปเติมแป๊บหนึ่งนะครับผม
A few moments later.
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็กลับมาแล้วจากเมื่อกี้ไปเติมมานิดนึงนะครับผมได้ตั๋วกาชามาหนึ่งร้อยยี่สิบตั๋วนะโอเคมากันต่อกันดีกว่านะครับผมจะหลุด rate ทำไมวะแม่งเอากู เฮ้ย ออกให้ง่ายๆไม่ได้เหรอ ทำไมต้องหลุด rate ให้ด้วยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ คือออกให้ง่ายๆก็จบแล้วเปล่าวะ กูนี่โคตรลึกนะเนี่ยลึกจัดเลยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวอื่นยังไม่ลึกขนาดนี้เลยนะตัวนี้ลึกกันนะ โอ้โหกะจะเล่าการันตีกูอันที่สามเลยเหรอ โอ้โหมาดูกันดูว่าจะใช่หรือเปล่านะครับผมแคโรไลน์กูขอได้ไหมเนี่ย ไม่อยากเปิดแล้วเนี่ยแม่งการันตีโดนไปเยอะมากเลยตอนเนี้ย โอ้โหหรือเปล่า โอเค โอ้แม่งเอ้ยกูเสียไปเยอะเลย แม่งค่าตัวก็แพงแต่คุ้มนะแต่ผมมองว่าคุ้มนะตัวนี้ยังไงยังไงก็ต้องมีนะครับผม <laughs> มันมันมันจำเป็นต้องมีจริงๆอะ แค่อ่าน skill ที่ผมบอกอ่านให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อกี้คือแม่งโกง โกงไป คือแบบ <laughs> ผมมองว่าแบบแม่งโกงอะแม่งล้าง debuff ได้แบบยับยับอะแล้วยังมีสะท้อน damage ได้อีกอะคือแบบโอ้ แล้วยังจะ buff โจมตีให้เพื่อนได้อีกอะโอ้ทำอะไรวะทำไมตัวละครหนึ่งตัวมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างขนาดนี้อะไม่เข้าใจอะ เกมมันคงคิดอะไรไม่ออกแล้วมั้งเนี่ยเลยทำตัวละครโคตรโกงมาให้ท่านผู้ชมเล่นเนี่ยแม่งเลยให้คนเล่นแบบ โอ้ บอกเลยนะตัวนี้ปั่นป่วนใน พี วี พี เยอะมากทีมเผาไม่ work แล้วทีม bleed ไม่เลไม่ work บอกเลยทีมที่ work ก็คือความเสียหายจริงนั่นแหละ ถ้าเอาไปเล่นคู่กับตัวละครของอ่า ชื่ออะไรนะ เนี่ยถ้าเอามาเล่นคู่กับวีล่าผมมองว่าแม่งจะโกงมากเพราะว่าวีล่าก็เป็นตัวละครตีความเสียหายจริงป่ะเอ้ยไม่ใช่วีล่าสิมันชื่อว่าอะไรวะอีกตัวหนึ่งอ่านี่ไนท์ถ้าเอามาเล่นคู่กับไนท์นะกูบอกเลยนอกจาก buff โจมตีแล้วอะแม่งจะ buff แบบโอ้โหไนท์กับนั่นแหละ แม่งโอ้หมดเขาจะพูด จริง เนี่ย นี่ไนท์กับแคโรไลน์ผมมองว่าไปด้วยกันได้แบบโคตร combo อ่ะเราจะมาจัดเท่าที่เรามีกันก่อนดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมว่าเราจะไปได้ประมาณไหนนะ มาทีม จักรวรรดิอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะครับผมแก้ไขเลยดิ อืม ออเดใส่ไนล่าใส่ ลีเวียใส่วินนีเวียใส่บัญชี อ่ะบัญชีออกแล้วกันนะ แต่แต่บัญชีก็โกงแหละแม่งสิงล่างแบบขึ้นไปสิงบนหัวแบบแล้วก็ เอ เอฟ เค ยาวอ่ะแม่งโกงอยู่ อ่ะ อืมอันนั้นลดลงนิดนึงแต่ไม่น่าเป็นไรมั้งลองใช้ดูดิ ค่าพลังน่าจะลดอยู่พอสมควรนะครับผมจะขอเช็คแป๊บนึงนะ อืม นี้ใส่ตาอะไรให้เอ่ยตาเกาะปะ โอเคใช่ตาเกาะตาเกาะคือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรใส่ให้นะครับผม แม่งโดนไปซะแพงเลยค่าตัว แคโรไลน์ทำไมค่าตัวเธอแพงอย่างนี้เนี่ย อ่ะเปิดได้ตัวละครเธอมานะครับผมก็จะได้ชิ้นส่วนอาวุธเพิ่มเนาะ นี่ แล้วก็มาอัพอาวุธนะครับอัพได้หรือเปล่าตอนนี้เช็คแป๊บหนึ่งนะ อ่ะดวงได้เอามา โอเคลองเล่นดูกันค่าพลังผมลดไปตั้ง สองพัน เค แต่ขอดูก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเอาไปลองใน พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เนาะแต่ขอลอง พี วี อี ก่อนเอาแบบเอาให้มันแบบ น่าลองอ่ะคือ อยากเห็นเอฟเฟกต์ด้วยแหละว่าถ้าเหลือหนึ่ง เอช พี แล้วจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าก็คือดูดเลือดของเพื่อนมานะครับผมดูดเลือดเพื่อนมาให้ตัวเองเนาะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเดี๋ยวขอลองดูก่อนละกัน ว่ามันจะประมาณไหนนะครับ โอ้ทีมจักรวรรดิแม่งโกงเกินจริง คือไม่คิดคิดแบบมันไม่มีคำจะพูดแล้วอะแบบ tier S เยอะอะ S เยอะไปอะตอนเนี้ย tier S ในทีมนี้มัน มันซูซาบูบ้ามอะแบบหมดคำจะพูดอะจะมี tier S กี่ตัววะเนี่ยในในทีมนี้อะ อ่ะมอเดรสบง ลบหลีกเอาไม่โดนเอาโอ้ กูตีไม่โดนเฉยเลย มันจะได้ buff buff ให้ buff เพื่อนป้าเดี๋ยวอยู่แป๊บนึงนะเช็คก่อนมันมี buff ตัวเองป้าบนหัวเมื่อกี้อ้าว buff หายไปแล้ววัด อ๋อนี่ไง buff สามตัวสูงสุดที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดแล้วไปเป็น buff ออเดย์อะ ออเดย์กูตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอออเดย์ได้ไนล่าได้มอเดย์ได้ได้สามตัว ทำไมทำไมออเดย์กูได้วะออเดย์กูตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอกูกูไม่เชื่อ อันนี้กูไม่เชื่ออ่ะเมื่อกี้ไนล่าผมยิง สามพันเก้าร้อย นะครับผมใส่คีป ได้ buff มาอีก สองพันห้าร้อย อ๋อมันมีกรอบป้องกันด้วยนี่หว่าลืมเลย ก็น่าจะตีแรงขึ้นนะ อืม ผมคิดว่าผมเอาเอากวินนิเวียออกเดี๋ยวมาวะ แต่กวินนิเวียมันก็เป็นแท้งกันดีมันต้องมีตัวยืนอะ อยู่ก่อนก็ได้อะลองใน พี วี พี แล้วกันนะครับ พี วี อี มันไม่ค่อยเห็นอะไรเมื่อกี้ ดูหน่อยซิตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอันดับสิบแล้ว <laughs> แม่งในที่สุดก็มา top สิบสักทีนะครับผมจากเมื่อก่อน top สิบเอ็ดตอนนี้มา top สิบแล้ว อ่ะ สักหน่อยแล้วกันเนาะอันดับหกขอตีหน่อย ไหวปะวะอืมกูลีแม่งก็แรงอีกมันอันดับหกคือค่าพลังมันจะน้อยก็คือนะ แต่มันก็ต้องตีคนโหดๆแหละถ้าไม่ตีคนโหดๆผมก็มองผมก็ test อะไรไม่ค่อยได้ดิอ่ะ ดูหน่อยนะกันนะ โอเดเขาวางหน้าวะโอเค ฝั่งเขามันมีแบบอืมตัวตัวตัวฮิวสองตัวเลยนะ อืม ทั้งชีราฮาทั้งออเด และเอาทั้งคู่มายืนข้างหน้าด้วย โอ้โหรถปรับแต่งกูอีกโอ้โหรถไปเยอะเมื่อกี้ปรับแต่งกูโดนรถเลย อ่ะทำล่อลวงไปซาลิเวียไม่ใช่ดิลิลิส โอ้โหหมื่นหมื่นเหรอเมื่อกี้กูเห็นไม่ผิดใช่ไหมหมื่นเค Holy shit ไนล่ากูไปยังยังไม่ไปเกือบไปคือจะกำลังจะไปแล้วไนล่า เนี่ยข้อดีของดาวเยอะมันก็อย่างนี้แหละนะครับผมมันแม่งโหดดาวเยอะแล้วโคตรโหดเลยกูบอกให้ และไม่ใช่แค่ดาวเยอะวัตถุโบราณ เอส อาร์ มันก็โหดแล้วก็ไอสัตว์สัตว์อสูรมันก็โหดอีกโอ้ นูเอเออเฮือ ตีเข้าโลนเน้นๆนะเมื่อกี้ กูรีปลาเท่าไหร่วะ <laughs> น่ากลัวนะเนี่ย โอ้โหแม่งปลาปลาปลาหมดเลยโอ้โห แปดพันเค อืม สุ่มทำ damage สามตัวเนาะแล้วก็ buff โจมตีให้เพื่อนทุกคน ที่ damage สูงสุด ล้าง buff มันมันล้างจริงนะเว้ยเท่าที่ผมรู้เมื่อกี้มันมันล้างจริงนะล้าง buff อะ ที่กูแปลกใจคือกูยังรอดมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยยังกูยังรอดอีกเหรอ อ๋อนั่นไงกูในเวียกูไปละเจอกัน โอ้ย แม่งแรงจริง อ่ะเมื่อกี้เห็นปะ เมื่อกี้อ๋อเข้าใจละไม่ใช่ฮิวให้ตัวเองเว้ยเมื่อกี้เอฟเฟกต์ของ แคโรไลน์นะครับผมเมื่อเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยจะกันตายหนึ่งทีแล้วก็จะ ฮิวและเพิ่มเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด โอเคเข้าใจละ โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแล้วว่ามันเด้งเด้งให้ไม่ใช่ให้เด้งแค่คนเดียวนะเด้งให้ออเดย์แล้วก็ลิลิสด้วยเมื่อกี้ โอเคถือว่าครอบคลุมดีนะเอฟเฟกต์ถือว่าสวยแต่ที่มันไม่สวยก็คือความต่างชั้นของดาวนี่แหละ เห็นไหมฝั่งศัตรูแม่งเข้าถึงข้าวรังมันจะน้อยกว่าก็คือแต่แบบดาวมันเยอะดาวมันเยอะผมก็ทำอะไรมากไม่ได้ อ๋อแสดงว่าเอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับผมเมื่อเลือดหนึ่งก็คือใช้ได้สองรอบ เลือดการตายหนึ่งรอบคือคือรอบแรกและรอบที่สองก็คือหลังจากตายไปแล้วก็ยังมอบให้ได้โอเคเข้าใจละ โอเคก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าจะทำให้โหดเนี่ย ผมขอเช็คแป๊บนึงนะถ้าดาวเยอะมันจะ buff เท่าไหร่อ่ะอยากไอ้ตรงนี้อยากรู้มากเลยว่าดาวเยอะจะ buff โจมตีเท่าไหร่นะครับผมขอเช็คแป๊บนึงนะ อันนี้จะ buff เดี๋ยวนะ อ๋อถ้าเลเวลสามจะเพิ่มเอฟใหม่ให้เหรอ ถ้าอยากให้โหดนะครับผมผมแนะนำให้ปั้นดาวเยอะๆเนาะเพราะว่ายิ่งดาวเยอะยิ่งยิ่งโหดเลยแหละน่าจะโหดเยอะเลยนะครับผมกับแคโรไลน์เนาะศูนย์ดาวมันก็ทำประสิทธิภาพได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับผมที่ผมลง test มาเมื่อกี้ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ก็แนะนำนะครับผมเอาสักประมาณอ่า สามดาวเออสามดาวน่าจะกำลังดีนะสามดาว ผมมองว่าสามดาวแคโรไลน์กำลังดีเลยนะครับผมถ้าใครมีทุนทรัพย์ที่จะเปิดหาเธอพอก็เปิดกันเลยนะครับผมผมแนะนำให้แค่นี้พอนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าจะจัด tier list ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับ ที เอส ล้างไอ้ตรงมันเก่งนี่แหละล้าง buff ไอ้ตรงล้าง buff นี่ผมมองว่าโคตรมีประโยชน์เลย จริงยังไงยังไงถ้าเราล้าง debuff เนี่ยแม่งยังไงมันก็มีประโยชน์เว้ย debuff มันเป็นผลเสียต่อเรานะครับผมถ้าล้างมันออกไปได้ก็ถือว่าเป็นผลดีเนาะ แล้วอยู่ไหนในแคโรไลน์ทำไมกูหาไม่เจอเอ๊ะ Where is Caroline อ๋ออยู่นี่โอเคเมื่อกี้ผมหาไม่เจอได้ไงเนี่ย โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็เพราะว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ